กิน
สบายดีพี่น้อง
เป็นเป็นแต่ว่า
ขึ้นมา
อันนี้เป็นสิ่งที่ใครหู
สบายดีพี่น้อง
ไปเอาอันมาแบ่งให้น้องสาวหล่านะแม่ อ้าวมาเลยเพราะว่าอยาก
กินหอยแมงผู้พี่น้อง
หอยแมง
อืมเข้ามาเลย
เนี่ยซอนก็บ่เคยกินจะเสือกินเสือื
อ ม
เสือที่เล็กแหกมานพี่น้องเนี่ยซอน
มาเด้อพี่น้อง
แค่ได้อาจารย์ไปแค่
ส่วนมากก็มีไอ้ซ้อนก็กินแต่เรื่องชาวบ้าน
แบ่งไว้ทิ้งทิ้งอ่ะ
อย่าไป
หาถั่วไม่เลยแบ่งไว้เขานี่
ยังอยู่
ได้บ่
อ๋อ
เขาแบ่งไว้แล้วเขาแบ่งแล้ว
เขาว่ามีมีหมอยเขาว่าหมอย
เออ
เอาไว้ให้บ่ได้
ได้กินแต่เขาว่าแบบ
เอาไว้ให้บ่ได้
หน่อย ห้องบอกหน่อยแอปเลย
นะ มาเดี๋ยวโอ้ย
มา
เอามาบ่อยากไปนะ
อยาก
อืม
นี่ก็ยังเป็นอยาก โอ้ลงมาตึ้งเหรอบ่
เรื่องมากินได้บักลา
มาแม่อ้วน บอกกินติ หืม
เนี่ย
ก่อนสิเมื่อบุญบ้านขออันไม่ได้เอากับพูดเลยเอามาให้ป้ากินหน่อยเด้อ
แม่ระวังม้อยมันติดแขวด้วยแม่เด้อ
แม่ยุกอะไร
เฮ้ยคือมันพอโลแล้วมันกระต่ายก็มีน่ะ
เอาบางกล่องนะดากนั่นดาก
ดากลูกหลานอัดก็
กินบ่เป็นหรอกลูก
น่ากินเขากิน
แม่มันก็รอแม่นี่
เอาเขามาประดำ เอาใหญ่ๆเลย
ตะวันมึงบอกกินบ่
กูแล้วมันทันแล้ว บ่
ประเทศยังไปไหนวะท่าน
คือเมื่อบ้านอยู่
มันตัวใหญ่เนาะ
มึงมึงกินอยู่บ้านมึงเด้อบวชเด้อ
เมื่อกินซี่
กินอย่างป้าผ้าขาวเนี่ยนะอีน่าสวยประเดกมาเนี่ยนะ
กูมาเกลือลองกินโลดค่ะ
โอ้อยู่ใจมองเป็นผ้าเลย
จะกินตั้งแต่อัน
ประแดก
กระพักเลย
โทรศัพท์แม่ลูกโทรศัพท์แม่ ตกกระเบื้องบน
สรุปแล้วนะสู้
เลื่อน
ทำนี่ก็ซื้อมากิน
ไม่รู้มาเลื่อน
มันบอกคือกูนะ
เอ้ยโอ้ย
ที่พอกินทอด
กินผู้เดียวกับบ่อิ่มมาตามสื่อนี่นะ
ฮะ
ที่บอกกินทอดนะลูกเนาะ
แม่
อืม
น้ำอย่างอย่าง
อันนี้กินไหม
นั่นน่ะมันเลย
อย่าจ้ำ
เฮ้ยน่ะมัน
เพชร
ส่วนเต้าข่าวบ่ มามาเฮ้ย
เห็นดูงามเห็นดู
เย็นมาเครือกับบ่มาเนาะหนาวมึงเอ้ย
นี่แหละแนวแซ่บชู
อันนี้มันเกลือมานำ
จำปลาแหลกกู
เดี๋ยวเห็ดเพชร
อืม
เห็ดเพชร
แดกกันแนวแซ่บเนาะ
เห็ดดู
อืมไปไหนกันเสียนอนมา
เห็ดดูเห็ดเพชรดูลูก
อืม
น่ะ
กูเลยจับตัวได้ก็มีแต่เอ็มมีแต่มินิ
นะลูกนั่น
นี่ก็กินไวเหรอวะ
ยังนั่งอยู่นั่น
มินิ
เห็นบ่
เอ็งกินได้เด้อหน่วย
จับไปสองหน่วยเน่า
แม่ก็ตื่นมากินเหม็น
สั่นสิว่าว่าห้อยบ่แม่ห้อยเหม็น ห้อยเน่า
ที่นานส่วนแมงไปเด้อ
มันสิรีบ
แบบของ
บ่วงดำเอาออก
ต้มเขียดนะสู มาเฮ้ยต้มเขียดอีกมาเฮ้ยมา
ต้มเขียด
ขับที่สองหรือมั้ง เอาขืนนี่แม่ก็ยาเขียดคือกัน
บ่
แม่แม่บ่อยากแม่คนครบ
บ่เห็น
กินคนกบแล้วก็
บ่เห็นไม่ง่ายซ้
เขาจับประเด็กนะกู
มันต้องเห็นดอกไม้ใหญ่นะไม้ใหญ่ว่าเป็น
ไปชู
ว่าควันคนกับที่หนึ่ง
มันสิติดแสนไปใหญ่เด้อ
ติดแสนไม่ใหญ่
แล้วไปให้อีเอือมเด้อ
มาคอยเนี่ยมาคอยกะ มาคอยพอกระเทินเนาะชูเนาะ มาคอยนี่จะกะ
เฮ้ยมึงกินมาอิ่มมึงกินเนี่ยมะเขืออันเฮ้ยอืม
บ่เคยกินจะเสือได้เห็นแบบกูทั่วเลย
นี่เนี่ยมะเขือนี่เฮ้ย
เฮ้ยประเด็กเฮ้ยเฮียกูหมัก
อืม
แม่กูพากินเลยนี่
บางเนี่ยป้าเอื้อยก็ยังนั่งกินข้าวอยู่นะ
หามาเลย
หามาใส่เนาะ
อยากกินข้าวบักฮัม
สูเขียนยังแข็งๆสูเอ้ย
โอ้ยพอเป็นไหน
เขียนยามนี้
มันหมอซุปตวน
หมอเขียนยังไงกับมันต้มเปื่อยมันก็เปื่อยนะชู
อืม
คุณลุงห่วงเลยเชื่อจะเปื่อย
บ่
เพื่อเปื่อยละเขียนมันเปื่อยเลยเธอ
กินข้าวได้ไหมเอ้ย เผื่อไปบ่ได้กินได้ไหม
กินแล้วกันพอดี
เขาจะไปหาแต่ปูทราย
บ่
อืม
บ่ได้ไม่เหือดไม่แห้งได้อีแม่
เรือบ่แข้งแห้งบ่ได้ผู้ชายก่อนก็ล่มปึ๊บ
เขาก็ถือลมปุกเขาถือปุ๊บเลยอีแม่เอ้ย
เอาคุณ
ยังมาทันทีได้บ่ล่มข้าวเลย
ที่ได้
ง่ายได้แล้วเขาก็บอกว่า
เป็นแง่งเขาแล้วบ่
อืม
ชวนชวนชวนป้าเอื้อย ชวนป้าเอื้อย
แล้วลงไปยังเสด็จคนซับอยู่ไหวๆซับอย่าง เสด็จ ลำหูจ้ะ
มันมันจำหูแล้ว
เฮ้ย ได้ออกจองตูมื้อน่ะ
ปู่ก็ได้ไปลูกนี่นะนี่ปู่ก็ยังไม่ใหญ่ก็ยังขนาดนะ
นะคะออกจองตูมื้อน่ะ
ตัวเธอโลละเจ็ด
เป็น
หกสิบ ตัวแม่สามสิบ
อืม
ถ้ากินมวยมันน่ะอีมินแล้วกูนะ ไหนเขาบอกอยากกินอันนี้มันปลาอย่างมินเลยเป็นกะหวาน ปานุ่ยออกวิโก้ใหม่บ่ ฮะ อืม
รถกูอ้วนละ ไอ้แม่
เฮียนสูตรมาแต่ใช้ตามอันน้ำพริกบ่จีอีกเลยเฮียนสูตรไม่เท่าอีกเลย
ไม่เอา
แม่
กูแล้วมันก็คือกัน
เฮ้ยตำพริกมักจีบจีแบบนี้เอ็งขีดทอดอ่ะ กุ้งเฮ้ย
โอ
เฮ้ยแม่นกว่ามึง
้
กุ้งเต้นนะเฮ้ยเนาะ
กุ้งเต้นนี่มาจำโลดจำกี่กูที
อืม เนาะ
อืมแซ่บแดงกุ้ง
เฮ้ยคันจำคันนั้นแบบเขาขัวแล้วแล้วมาคอยมันบ่แซ่บบ่แม่
แซ่บ
อืม
อืมไม่
ตำกิน
บ่
ได้ข่าวกันเลย
นี่เนาะ
อืม
ข้าว่าสิจำแก้วกุ้ง
แม่นแม่ก็ว่าแม่
ไม่ได้ข่าวกันไปแม่ลงไหวซะ
อืม
บ่ลงไปเก็บปลาเมื่อนั้นน่ะบ่มีกุ้งบ่
เออ นี่มันกลางคืน
อันไหนลูก
เป็นยังเลือดไก่หวานชู
อันน่ะน่ะน่ะปูฮีบนั่นเสือเรืองๆน่ะนะยังนั่งกินงุบๆอยู่น่ะ
เจ็บ จะไปน้ำเขาสบายเดี๋ยวนี้
อืมอยากไปรถใหญ่
ป้าป้าไปเลยสิพาไปปะ
อ่าหมอบ่จื้อของมา ให้กันหายเฮ้ยก็ได้ให้สิว่าบ่
เจ๊อะไรอยู่
อืม
ไปลูกอีแม่พ่อแล้ว
อืมพอได้แม่ยาย
อืม
ไปลูกสิไปแล้วนี่
สิไปกินจิ้มกินข้าวอยู่เรื่อยนะ
ไปไปก็ได้
ให้ป้ากินน้ำกินในแน่
อืม
เออบายบาย
โอ้ยสิไปบ๊ายบาย
ใช่แม่มันบัง
บริชนน้ำแม่ดอก
เออเออแม่ยายก็สิไปนำกัน แม่ยายก็ไปนำกันลูกหลาน
เออแม่ใหญ่ก็ไปน้ำบายบายแม่ใหญ่อีก
แม่เขาว่า แม่ยายก็สิไปนำกันลูกหลาน
จะปฏิสีมันไอ้จะปฏิแสดแม่อันป้าเอื้อยเด้อเดี๋ยวมึงอันสิมึงไปหนึ่งเขาให้กิน
ย่านอันติย่านติดแสดอันแม่ใหญ่ก็ปลาเอื้อยอยู่
อืม
ไม่ใหญ่ก็ว่าพื้นคน
อันเออนอน
เออ
แต่ขนาดนะถ้าไปชมดอกพี่ขนาดมานอนยังเงินคัดอีแม่ว่าคันปลาเอื้อยไปนอนหมองใหม่ก็หายนอนน้ำกัน
มันก็นอนอยู่เขาเลยดึกมันจากมาหาหลาน
โอ้ยชูสิกินจนพี่น้องไปไทยบ่ละ
หมออะ
มันพวกอาหารทะเลน่ะบ่ได้มีแต่มื้อเช้านี่
ชื่อสิบห้าโล
อันห้อยแมงภู่กับอันห้อยแข้งน่ะมีอันพวกกุ้งพวกหมึกน่ะบ่มี
สิบโลคือบ่าวฮิปะ
เขาแจ้งโลอะไรเลยค่ะ
ห้อยแข้งน่ะหน่วยน้อยๆน่ะโลละร้อยหน่วยใหญ่น่ะโลสองร้อย
มากินดิ กามันหน่อย
เล็กน้อยสองโตนี่กินเป็นกว่าหมู่
เออกินไงไอ้อีมิน
พวกเราก็กินสองโต
เออกินห้อยหาหมา
ที่ว่าเปิดเปลืองก้อนห้องคาได้นี่นะ
อืม เขากินเป็นอะไรซื้อไหมเขากินเนี่ยสู
อืมไปบอกแม่เด้อทินเด้อ นี่แหละ
วันผิดแต่ไปเอา
อืม มาจะหาโลนี่
สิบโลโล
คันว่าสิไปเอาจักสิบโลนะเอากระสอบไปใส่เอาโล
อืม
ทงย่างน่ะหิวแล้วมันเสียนั่น
เฮ้ยเป็นธงคายบ่
ฮะ
เฮ้ยเป็นธงคายบ่
กับสิบโลเฮ้ย
เอ้ยไปชงขายบ่
อันนี้เออเขาติดให้โลด
เออ
สามโลร้อย
โลสามสิบห้าโลเดียวอะ
อืม ก็พอกินในแนวเฮยสามโลละ
อืม ให้ก็ให้แข้ง <coughs> ให้แข้งโลละสองร้อย ให้ได้หกได้หกโล
ก็อย่างนี้พอแกงกูนี่บอกเอากระปากมาเท่า
เฮ้ย
มาหากินสิ่นกันเด้อพี่น้อง
เพราะกูบ่เคยกินจักเทื่อ
เขากินเมื่อไหร่ไปจากสิ่นกันแต่สู้
อืม แล้วของสู
อืม
ไปช่วยตอนนี้
อืม
อืม ไปช่วยไปช่วยโพดโพ พ่อหัวที่สาม
มากล้วยก็จะได้มาให้แม่
มันนะ
อืม
อืม
เมื่อวานลูกกินหน่อยนับเงินเนาะ มันก็เห็นเลยตึ๊ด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  ตึ๊ดบวน
นี่เป็นไง
มันดึงเขาลูกกินหน่อยลูกกินหน่อยครับบ่ได้หายหายไปสี่ร้อย
อืม
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย กินอยู่สองเวลา เอาสาแดกผาเงินแล้วไปซื้อสาสาซื้อเสื้อนะ
ซื้อสาวซื้อสวยสวยสวย
ซื้ออยู่บ้านบ้านบางอ้วนนะ
เขาขายถึกบ่
มันหนึ่งสองร้อย
มอนเด้
สะอาดสะอาด
สานี่
อืม
สาคือเขาเอาเขามาขึ้นห้านี่เด้ขาต่ำเองนะ มันก็พอซื้ออยู่ดอกมันแหน่นกว่าเขาซื้อพื้นสิบหา
อือชู อือชู
แฮด มึงมึงบอกอัน อีสายแดกดูเขาสิไปบ้านนั่นน่ะมันผู้อยากได้สารมันจะขวาเงินน่ะ
มันผากนะบ่
มันผากละบ่
ถ้ามันหูถ้ามันหูแล้วว่าก็สิไป
บุญเป็นศีลไผสิไปซื้อให้แม่เอ้ย
ฮะ
ฮะ
เป็นบุญเป็นศีลไผสิไปซื้อให้
บ่แม่บอกก็สั่งกันไว้แล้ว
ฉันก็แม่บอกอ้วนแล้ว
อืม มันผากเงินหรือยัง หรือมันแทเขาเอามาให้ก่อนบ่ นี่เรามันมันหาอย่างอื่นเอาให้ก่อนสมมุติผากแล้ว
อืม
อย่าลืมฝากของมาให้ประเทศกินเด้อ
มาเต้นเมื่อก็เด้อเนาะ
ไม่ที่ได้เองดอกโอเคมันมาเฮ้ย
โอเค
หมูจักแต่เพชรก่อนนะ ปลาก่อนนะ
กูกินกี่หน่วยชูพอจะเกิดกูหาจะกินแต่ปาก
ปลาเขาใต้หมูจักแต่เพชรเหรอ
ออกมา
เฮ้ยสามร้อย ใครกว่าทงหาที่บาทแล้วอ่ะนะ
อืม เอามันเอาจากสามโลมาขายเป็นถุง
เขาตัวเห็ดเขาเห็ดซุกนี่
อ้าว
เอาหาที่
ให้น้ำเขาเลยชู
เอ้ยซุกน่ะโต๊ะเขาลวกน่ะบ่มีมันน่ะ
อืม
นี่ก็ได้หน่อยกว่าตัวสามโลร้อยเลยเฮ้ย บอก
เจ้าหล่ะมันมามันจะแก้กิโลนี่เกี่ยวก็แซ่คือว่ะ
อืม
พูด
มันไม่ได้มันบดเอา
บ่ไปลูกบ่ไป แพง แพงแพงแพงลูกแพง เด้อีพ่อเห็นยังจะนั่งอีพ่อ
อืมแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ
มึงก็เอาอันนั้นงะเอาบ่วงงะ